สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับพี่ตั้มเดี๋ยวพี่ตั้มจะพามาเอาน้ำทะเลไปรดน้ำต้นไม้กันนะครับนะนี่นะครับมาดูกันเลย นี่เรียบร้อยนะครับได้แล้ว นี่นะครับ แล้วเราจะมาดูนะครับว่าจะเอาไปรดน้ำ ต้นไม้ประเภทไหนไปกันเลยครับผม หลังจากที่เราได้น้ำทะเลมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทใส่นะครับถังฉีดนะครับ เราจะมาดูกันว่า จะใช้รดนะครับพืชประเภทไหนได้นะ ใช้รดได้นะครับแค่นะครับ พืชที่ขึ้นอยู่ตามชายทะเลเท่านั้นนะครับซึ่งวันนี้พี่ตั้มก็จะพามาลด นะ นี่เต็มแล้วนะครับ พามาลดนะครับเทียนทะเล นะ พืชชนิดอื่นนะครับ ลดไม่ได้นะครับ ฉะนั้นนะครับอย่านะครับนำไปลดพืชชนิดอื่นนะครับผม นี่นะครับเป็น น้ำทะเลนะครับทำไมพี่ตั้มใช้น้ำทะเลลดล่ะ หนึ่งนะครับเขา สามารถนะครับกันแมลงนะครับกันแมลง นี่นะ ฉีดอย่างนี้นะครับนี่ สามารถกันแมลงสามารถ รักษาเนื้อไม้ นี่นะครับ ทั้งรดทั้งนะครับราด เลยนะครับไม่เป็นไรนะ แบบนี้เลยนะทุกคนนี่ เขามีทั้งนะครับแร่ธาตุนะครับแร่ธาตุที่ ในทะเลเพราะว่าเขาเป็นไม้นะครับที่เกิดขึ้น นะครับตามชายฝั่ง เนาะอยู่แล้ว โอเคนะครับนี่นะครับทั้งรดทั้งฉีดนะครับ เพื่อป้องกันแมลงนะครับ อย่านะครับ อย่าไปรดโดนนะครับ พืชชนิดอื่นนะครับ นอกเหนือจากเทียนทะเลนะครับ โอเค เท่านี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ นำน้ำทะเลมาลดเทียนทะเลให้ดูแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับ กำลังใจ ไว้พบกับพี่ตั้มนะครับ ในครั้งหน้าว่าพี่ตั้มจะพามาทำอะไร วันนี้ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ